ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะก็กลับมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาว มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง กะจะสิหมานหรือบ่หมานก็มาเบิ่งนำกัน ตอนนี้มันเข้าสู่ฤดูกาล ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ใบไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว ตอนนี้ในป่าพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาว เห็ดทัตแคนตาแลนคือเก่านั่นล่ะค่ะ จักสิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวตามไปเก็บเห็ดนำกันเลยเนาะ ต้นไม้สี ตอนนี้ในป่าก็เป็นสีเหลืองเบิดแล้วเด้อพี่น้อง สีเหลือง ระหว่างที่บ่ทันได้พ้อดอกเห็ดนั้น ขออนุญาตคั่นรายการสักหนึ่งผลงานเพลง <laughs> เริ่มไร้สาระแล้ว มันก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ อยู่ไสเนาะดอกเห็ด ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ บางครั้งฉันยังฝึกปรือ บอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม <coughs> มีความเสลดติดคอ ยอมหนึ่งยอมหนึ่ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเข้าป่าก็คือการหลงป่า ตอนนี้ฉันหลงป่าจะหาเพื่อนไม่เจอ ฮ้องกากากกลางป่าอยู่ ฮัลโหล โอ้ยบลูเบอร์รี่พี่น้องเอ้ย ป๊าด บักบัวแบ ห ยคัก แล้วโอ้ยกำคือมืออยู่
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far you can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.